วิธีการทำ quest ส้มสัปดาห์ที่ สิบ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันทีละข้อเลยนะคะ ข้อแรก Get Sloan's orders from a payphone เราจะต้องไปรับคำสั่งจากดร. Sloan ที่ตู้โทรศัพท์สาธารณะ ข้อนี้เพื่อนๆหลายคนก็น่าจะคุ้นๆกันดีนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นข้อแรกของ quest ส้มตลอดเลย เราก็จะต้องไปตู้โทรศัพท์สาธารณะที่ไหนก็ได้นะคะ ทีนี้พอเรามาถึงแล้วนะคะ แล้วก็พอเข้าไปใกล้ๆตู้เนี่ย มันจะมีเสียงกริ๊งใช่ไหมคะ เหมือนกับมีคนโทรมาหาเรา เราก็เข้าไปกด interact กับตู้โทรศัพท์ได้เลย อย่างของทรายก็จะเป็นตัว E นะคะ เราก็กด interact แล้วมันจะมีเมนูจุดๆๆขึ้นมานะคะ พอดีอันนี้มันเป็นการอัดไว้ก่อน quest เข้า มันเลยจะไม่เห็นเป็นเมนูจุดๆๆนะคะ แต่ว่าตอนที่ quest เข้าแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นแบบที่ทรายบอกค่ะ กดคุยไปเรื่อยๆนะคะ คลิกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะผ่าน quest อันแรกนี้เอง ข้อที่สอง Damage an opponent in the Slurpy Swamp Abduction Site ก็สำหรับข้อนี้นะคะทรายไม่แน่ใจว่าวิธีไหนจะถูก ถ้าเกิดว่าเป็นแบบแรกนะคะ ก็คือมาที่เมือง Slurpy Swamp จากนั้นเพื่อนๆก็หาอาวุธ แล้วก็ไล่ยิงคนที่นี่ได้เลย หรืออีกแบบหนึ่ง เราก็จะเข้าไปทำ damage ใส่คน แต่เราจะต้องไปทำที่ในยานแม่นะคะ เพราะว่าในยานแม่เนี่ย มันได้ลักพาตัวบางพื้นที่ของ Slurpy Swamp เข้าไปในนั้น เราจะเข้าไปในยานแม่ผ่านทาง Abductor นะคะ Abductor ก็คือ ไอ ยู เอฟ โอ สัญลักษณ์ที่มันอยู่เหนือเมืองต่างๆ จะไปเมืองไหนก็ได้ค่ะ อย่างอันนี้ทรายเลือกมาที่เมือง Dirty Docks นะคะ เวลาที่มาแล้วเนี่ย ช่วงเวลาก่อนที่มันจะดูดเราขึ้นไป ก่อนที่มันจะลักพาตัวเราขึ้นไปเนี่ย สามารถที่จะฟาร์มได้นะคะ ไปฟาร์มพวก Building ก็ได้ หรือว่าจะเป็นไล่เปิดกล่องหาปืนหากระสุน แต่ว่าข้างบนเนี่ยก็สามารถที่จะไปเปิดตอนที่จะออกจากยานได้นะคะ ข้อควรระวังนิดหน่อยก็คือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไปกันเป็นตี้ใช่ไหมคะ แล้วมีการปะทะกับคนอื่น แล้วมีใครตายกลายเป็นการ์ดช่วงนี้ ถ้าเกิดว่าช่วงที่มันดูดขึ้นไปแล้วเนี่ยยังไม่ได้เก็บการ์ดนะคะ ก็จะไม่สามารถลงมาเก็บได้นะคะ ก็คืออาจจะต้องแบบว่ามองจอเพื่อนไปยาวๆเลยค่ะ ทีนี้พอมาถึงข้างในแล้วใช่ไหมคะ เราจะต้องมาอยู่ที่ห้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ ระหว่างนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเต้น emote เสร็จแล้วมันจะพาเราเข้าไปข้างในที่ยานแม่นะคะ โดยที่มันจะพาเราไปโซนที่แบบมันเอาเมืองนู้นเมืองนี้เข้ามาอยู่ข้างในค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ อ่า ทีนี้พอเรามาแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้มองหาอันที่มันน่าจะเป็นเมือง Slurpy Swamp นะคะ เห็นไหมคะ ทรายก็รีบเข้าไปที่โรงงานก่อนเลยค่ะ เพราะจำได้ว่าตรงนี้มันคือส่วนหนึ่งของเมือง Slurpy Swamp นั่นเอง ก็อาจจะเป็นการใช้ปืนที่ยิงแล้วมันกระเด็นยิงใส่คนแค่ทีเดียวก็น่าจะผ่าน quest นะคะ ในกรณีที่ไม่ได้ไปยิงที่เมือง Slurpy Swamp จริงๆอะค่ะ ก็เลยมาบอกเผื่อไว้นะคะ เผื่อว่าวิธีแรกมันไม่ถูกก็มาทำวิธีที่สองได้เลยค่ะ ข้อที่ สาม Collect a Grab Itron เราจะต้องไปเก็บปืน Grab Itron ซึ่งปืนนี้นะคะ มันจะหาได้จากการเปิดกล่องทองทั่วไปนะคะ เดี๋ยวนี้เหมือนจะปรับ drop rate ให้เจอง่ายนิดนึงค่ะ ตั้งแต่มี quest เข้ามา หรือในกรณีที่เพื่อนๆไม่สามารถหาได้ใช่ไหมคะ ก็สามารถไปซื้อกับ เอ็น พี ซี เอ้ย Character นะคะ ตัวที่มันเป็นพวกเอเลี่ยนปลอมตัวมาค่ะ บางตัวมันจะขายไอ้ปืน Grab Itron ให้เราค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าโชคไม่ดีก็อาจจะขายแค่พวก Chimera Gun อะไรแบบนี้ ครึ่งทางแล้วนะคะ Place video cameras at different landing ship เราจะต้องไปกดวางกล้องวิดีโอนะคะ โดยจะต้องไปวางจำนวนทั้งหมด สาม ที่ ที่แรกนะคะ เป็นทางด้านล่างของเมือง Retail Row แต่ว่าทรายจะพาไปดูใน Replay แล้วกันค่ะ เพราะว่าตอนที่ทรายทำคลิปเนี่ย Quest มันยังไม่เข้านะ ก็ตรงจุดที่ทรายปักไว้นะคะ มันจะมีกล้องวิดีโอตรงนี้หนึ่งอัน เพื่อนๆก็มากด interact แค่นั้นก็จะผ่าน Quest นะคะ โดยกล้องวิดีโอมันจะวางอยู่ที่โคนต้นไม้เลยค่ะ ทีนี้เราจะไปต่อกันที่ Lazy Lake นะคะ เพื่อนๆสามารถไปเก็บที่ไหนก่อนก็ได้นะคะ เพียงแต่ดู location ไว้นะคะ แล้วก็ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นก่อนได้ค่ะ ที่ Lazy Lake นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่บริเวณกองหินใกล้กับป้อมยามทางเข้าเมืองนะคะ อ่า นี่เองนะคะ มันจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ อันเล็กๆ จุดสังเกตก็จะเป็นกองหินกับป้อมยามนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูจุดที่ สาม กันนะคะ ที่เมือง Misty Meadows ค่ะ ที่เมืองนี้นะคะ มันจะอยู่ที่ทางด้านหน้าของเมืองเหมือนกันหาไม่ยากค่ะ ก็เวลาเพื่อนๆมาแล้วนะคะ ให้สังเกตเนินที่มันอยู่ใกล้กับอาคารหลังแรกของเมืองนะคะ ถ้าเกิดว่ากลัวจำไม่ได้นะคะ ก็เข้าไปในอาคาร แล้วพอเปิดประตูมาก็เดินตรงๆขึ้นเขามาได้เลยค่ะ ไปจุดไหนก่อนก็ได้นะคะ ไม่ต้องเรียงแบบซ้ายก็ได้ค่ะ ข้อที่ ห้า Visit an Abductor ข้อนี้เพื่อนๆจะต้องไปยังยาน Abductor หรือยานที่ลักพาตัว อันนี้จะเป็นคนละแบบกับยาน ยู เอฟ โอ นะคะ ยาน Abductor เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูปยานอยู่บนแผนที่เลย มันจะมีอยู่ สาม เมือง เพื่อนๆจะไปเมืองไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่สะดวก คำว่า Visit เนี่ย ทรายเข้าใจว่าแค่ไปถึงยานก็น่าจะผ่าน quest แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปข้างใน แต่ว่าถ้าใครอยากเข้าไปแล้วก็ เอ่อ ไปเก็บของข้างในก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีพวกอาวุธกระสุนค่อนข้างเยอะค่ะ หรือในกรณีที่เพื่อนๆไปถึงยานแล้วมันไม่ผ่านให้ ทรายคิดว่าอาจจะต้องเข้าไปข้างใน ดังนั้นก็เข้าไปที่ข้างในก็ได้นะคะ เผื่อว่าเราจะไปทำ quest แล้วก็ไปฟาร์มของได้ด้วย จะบอกว่าถ้าจะเข้าไปข้างในนะคะ เพื่อนๆจะต้องรอช่วงเวลาที่มันดูดนะคะ ดูดคนขึ้นไปที่มันจะมีลำแสงสีเขียวๆยิงลงมาที่พื้นดินนะคะ ก็ต้องอาศัยช่วงเวลานั้นก็ไปอยู่ข้างล่างนะคะ เพราะถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยเข้าใจว่ามันจะไม่ดูดเข้ายานให้นะคะ ต้องไปอยู่ข้างล่างให้มันดูดขึ้นมาค่ะ Visit Slurp Factory inside the Mothership เราจะต้องไปยังโรงงาน Slurp ที่มันอยู่ในยานแม่ การที่จะเข้าไปในยานแม่นะคะ ก็จะต้องเข้าผ่านทาง Abductor หรือยานที่ใช้ลักพาตัวคน มันก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปยานเลยค่ะ มันจะสุ่มเกิดที่เมืองนะคะ แต่ละที่เนี่ยมันแต่ละรอบมันก็จะขึ้นที่เมืองไหนไม่เหมือนกันค่ะ ก็ไปเมืองไหนก็ได้ที่เพื่อนๆสะดวกนะคะ ทีนี้ก็ฟาร์มรอเลยค่ะ พอถึงช่วงที่มันใกล้จะดูดคนเข้าไปในยานแม่เนี่ย มันจะมีลำแสงสีเขียวๆออกมาแบบนี้นะคะ รอไปสักพักนึงค่ะ เดี๋ยวมันก็จะดูดเราขึ้นไปเองแบบนี้ ทีนี้พอขึ้นมาที่ยานแม่แล้วนะคะ ทุกคนจะต้องมาอยู่ที่ห้องเหมือนกับห้องให้รอค่ะ ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้นะคะ นอกจากการเต้นอีโมดค่ะ ก็รอวนไปนะคะ แต่ว่าไม่นานค่ะ เดี๋ยวมันก็จะส่งเราไปข้างในยานแม่จริงๆ อ่า โอเค มันกำลังวาร์ปเราไปนะคะ พอเรามาถึงที่ข้างในแล้วเนี่ย ก็ให้มองหาส่วนที่น่าจะเป็นโรงงาน Slurp นะคะ ก็น่าจะเป็นไออันที่ทรายมองเมื่อกี้แหละค่ะ เพื่อนๆก็อาศัยการจำเข้าไปที่โรงงาน Slurp ให้ได้นะคะทรายคิดว่าการที่เข้าไปใกล้ๆปุ๊บ มันก็น่าจะผ่าน quest ให้เลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้วนะคะ อยากจะฟาร์มของก็อย่าลืมเก็บพวกไอ้ลูกกลมๆทองๆนะคะ ยิ่งเราเก็บได้เยอะเท่าไหร่ ของที่เราเปิดกล่องเนี่ยก็จะดีขึ้นเท่านั้นค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ เพื่อนๆสามารถช่วย support ทรายได้โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นกดที่ Support a Creator ทางด้านขวาล่าง พิมพ์ Beauty and the Bed แล้วก็กด Accept แล้วเพื่อนๆก็ซื้อสินค้าได้ตามปกติเลยค่ะ การใส่โค้ดของทรายก่อนซื้อสินค้านะคะ เมื่อเพื่อนๆซื้อ skin หรือไอเทมต่างๆด้วย V-Bucks เนี่ยทรายก็จะได้ค่าขนมนิดหน่อย หรือถ้าใครอยากจะ donate ผ่าน True Money Wallet ก็สามารถ donate มายังเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะทรายขอตัวลาไปก่อน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ